ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับเจมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่1ครับแล้วก็ชุดที่2นะครับแล้วก็ชุดที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกบทไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับโหนคนที่เลือกไพ่ที่1เป็นไงบ้างนะครับดวงชะตาช่วงนี้นะครับมันก็มีอะไรที่พอไปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถึงไม่ถึงกับเด่นมากนะครับแต่ที่อยากให้กลุ่มด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องภาพลักษณ์ดี และไม่ผิดศีลข้อกาเมครับและขยันนะแล้วก็จงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับแล้วจะดีเองนะครับมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับคนที่เลือกไพ่ที่2นะครับเป็นยังไงบ้างนะโดยรวมมันก็มีอะไรที่ work มากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับขอเพียงแค่คุณจิตใจเข้มแข็งหน่อยครับทำจิตใจให้ flow พร้อมภาพลักษณ์ดีครับอดทนทำงานหนักนิ่งๆรับรอง work ยิ่งกว่า work พอตัวก็แน่นอนเหมือนกันนะครับมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมมันก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะหน่อยนะครับแต่ได้อยากให้เกิดทุกด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องรู้จักดีลกับคนที่มีอิทธิพลในเป้าหมายคุณให้เป็นครับ แล้วก็อย่าใจร้อนแล้วก็อดทนทำงานหนักและอดทนแต่รู้ที่ได้ครับแล้วจะค่อยดีเองนะครับก็ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับจะตีระหว่างดวงชะตาประจำวันนี้นะครับระหว่างชุดที่1 2 3ไม่เด่นสุดจะขออนุญาต ตีไปที่ชุดที่2เด่นสุดนะครับเพราะ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยครับไพ่เสียน้อยมากครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์คลิปนี้จะได้ครับและใครไม่กดติดตามจากก็รบกวนกดติดตามที่สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับได้แล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์เกี่ยวกับหมอด้วยนี่ สวัสดีครับ